ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ วันนี้จะมารีวิว Cell Unique นั่นเองนะครับ อ่ะก็เป็นร่างที่ได้จาก raid นะครับ อันนี้สามารถหาได้นะครับ โดยการลง raid Dragon Ball นั่นเองนะครับ หรือว่า raid West City เนาะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่า stat จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เวล เก้าสิบสอง ยังไม่ตันเนาะ อ่ะ ก็อัพขั้นสอง damage เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย นะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพัน นะ อ่ะพูดผิดนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ อ่ะ ระยะโจมตีเพิ่มเป็น สิบแปดจุดเจ็ด เนาะ เวลาการโจมตีอยู่ที่ หก วินะครับ อ่ะ ในอัพขั้นที่สองนะครับ จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีกลายเป็น Ultimate Beast นะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เวลาการโจมตีอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วินะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า เนาะ เกือบ ยี่สิบ เลยนะครับ นี่ รูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการปล่อยพลังไปรัวๆเนาะ พี่ขออนุญาตขายโคเต้ก่อนนะครับ นี่เลย อันนี้นะครับ เป็นเซลล์นะครับ อันนี้จะเป็นตัววางเนินนะครับ ไม่สามารถวางพื้นได้นะครับ เป็นตัวยืนเนินเนาะ เป็นตัว ภูเขานะครับ ยืนเนิน เรียกยืนเนินแล้วกันนะครับ ตีแอร์ได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ โจมตีก็เป็นแบบนี้นะครับ ในขั้นที่สามนะครับ damage อยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบหก เนาะ อ่า เวลาการโจมตีเท่าเดิมนะครับ ระยะเพิ่มขึ้นกลายเป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่เลย อ่ะ ระยะต่อ เอ่อ <laughs> โอเค ขั้นต่อมานะครับ ขั้นที่สี่นะครับ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เวลาการโจมตีอยู่ที่เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น ยี่สิบสามจุดสี่ นั่นเองนะครับ อ่ะ ในอัปเกรดขั้นที่ห้านะครับรูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็น punishment นะฮะ storm นะฮะ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเท่ขนาดไหนนะ damage เพิ่มเป็น สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ โอ้โห เป็นเลขสี่ตองสี่เลยนะ อ่ะ ระยะเวลาการโจมตีเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่เอ่อ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นี่นะครับ อ่ะ ปึ๊บ วงก็จะกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็รูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปเนาะ อ่ะ เหมือนเสกระเบิดเลยนะครับนี่ อ่ะ ขั้นที่หกนะครับ เพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะ อ่ะ เพิ่ม damage กับระยะเนาะ เวลาการโจมตีเท่าเดิมนะครับ นี่ ขั้นที่เจ็ดก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มแค่ damage นะครับ ไม่เพิ่มความเร็วการโจมตี แล้วก็ระยะ ยี่สิบแปด นะครับ นี่เลย ปึ๊บ อ่ะ ในขั้น อันนี้น่าจะขั้นสุดท้ายนะครับ อัปเกรดขั้นที่แปดนะครับ เปลี่ยนการโจมตีเป็นโซล่าคาเมคาเมห้านะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าพลังขึ้นเต่าอะไรนะครับ นี่เลยโอ damage กลายเป็น แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ โอ้ เกือบแสนเลยนะ แล้วก็ระยะกลายเป็น สามสิบห้า นั่นเองนะครับ อ่ะ มีขั้นต่อไปนะ โอเคนะครับ แล้วการโจมตีก็จะกลายเป็นคาเมคาเมห้านะฮะ นี่เลย หรือพลังขึ้นเต่านี่นะครับ ขั้นสุดท้ายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ ในขั้นที่เก้านะครับ damage กลายเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย สามเอ้เก้าสิบสามนะครับพี่จะบอกสามสิบเก้าเฉยเลย แล้วก็เวลาการโจมตีเท่าเดิมนะครับระยะการโจมตีอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสี่ เนาะนี่เลยนะครับโอ้มีขั้นด้วยโอ้หลายขั้นมากนะครับ ขั้นที่สิบนะครับ damage เพิ่มระยะอ่าแล้วก็ ระยะการโจมตีเพิ่มนะครับกลายเป็น สามสิบเก้าจุดเจ็ด เนาะอ่า damage กลายเป็นแสนสามนะครับอ่านี่ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ อัพได้ทั้งหมด สิบ ขั้นนะครับในในขั้น unique ในขั้น unique อะไรวะใน part unique นะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณแสนสามหรือว่าแสน up นะครับสำหรับคนที่ได้ top stat ก็น่าจะดีนะครับ damage ก็น่าจะดีกว่านี้มันก็ได้เยอะกว่านี้ถ้าเวลตันนี่นะครับระยะการโจมตีก็จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วินะครับระยะการโจมตีอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเจ็ด เนาะอ่ะนี่นะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากในการในการใช้ตัว ตีแอร์เนาะเป็นตัว ตีแอร์นะครับเออประมาณนี้นะครับโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Cell unique นะครับไม่มีอะไรมากแล้วเนาะอ่ะตัวนี้สามารถหาได้โดยการ reparts นะครับง่ายๆเลยนะครับถ้าจะหา unique ก็เนาะก็ reparts ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ part ที่เราต้องการนะครับเพราะว่ามันสามารถ evo ได้จากขั้น epic กับ legend ขึ้นมานั่นเองนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ